เฮ็ดหยังน้อง
นั่งหมอ
ดังหมอบ่
ลงเอาอยู่บ่
แบบธรรมชาติเลย สันไลไม่ต้อง
บ่แล้ว
หอมพร้อมครับสูตรนี้ วันนี้เขามีเมนูนี่ครับ มีขาจอกหมูมาครับผม แบบจอกกระจอกเลยเหรอครับนี่ เดี๋ยวผมจะต้มสมใส่ใบมะขามอ่อนครับผม กัดแบบพวกเอ็นยุ่ยๆมันแซ่บคือกันครับ บรรยากาศ นี่มันเข็มขัดแนวบ่ครับผม โอ้ เสียผมธรรมดาครับ
อยู่ในป่าไม่ค่อยมีเด้เห็นเสียก เขาจะปลูกไว้ต้นไม้ใส่เลยเด้
เดี๋ยวก็ได้เห็นกันเรื่อยๆครับผมน้องยะนี่มายามใดสุดยอดครับผม
เก็บมือหนึ่งเลยเด้
เออล้างน้ำให้แล้ว
ปล่อยปางแซ่บจ้ะ
เดี๋ยวเอาเมนูอีสานมาจักมื้อ แต่มื้อนี้มันมีขาหมูแบบนี้ครับผม มาครับปรุงรส เบิดเลย ตะไคร้ต้องทุบครับผมยังหอม เก็บอย่างนิ่มนวลอยู่แล้ว เบิดเลยหน่อย นี่ครับนัวแท้
<laughs> มาเท
อืม เออ
โอ้ยเกลือต้องใส่เบิดก็ได้หรอก
เอาว่าครับ
เราได้ใส่เบิดพร้อม กินบ่ได้เลย
นี่ครับบักลำไยเป็นแล้วเป็นอีกครับผมสุดยอดอีหลีอยู่นี่
ถอยอีก ถอยอีก
สองฤดูวันนี้ มาเอาสิเบิ่งแล้วครับผมต้มมาประมาณชั่วโมงกว่า รุ่นรุ่นรุ่นอืมกำลังสิได้เลย เปื่อยครับแบบนี้แล้วก็แซ่บมาก ตำเจียวเปรี้ยวหวานล้นนี่
ขน ว่าได้ขนตั้งเทเลอร์อยู่
บ่แล้วละลายเบิดแล้วนี่
ฝา
มาเติมส้มครับอาทิตย์นี้
ดีอยู่บ่เดียแม่นอยู่บ่
อืมมาเบิ่งมาชมมาชม
ไม่อยาก ได้การ
ในการอยู่เดี๋ยวมันเติม
โอ้ได้การ
อืม มาครับล้างก่อนครับใบมะขามอ่อน
ปกติก็จะตรงว่าหลอกออกแล้วแม่น
เผาไฟแล้วธรรมดาขูดมีดโกนไหม
ไม่อย่าเลี้ยงหมู
ถักถัก
เลี้ยงขาหมู
แม่น มานี่ครับยะใส่เลย
เสียบจะ
อืมเปรี้ยวๆสดน้ำก็ได้ครับผมแล้วก็เราก็ เอ็นกับหนังที่กึดๆเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มเดี๋ยวตำน้ำจิ้มกันครับผม ถ้าบ่แซ่บตอนปรุงเดี๋ยวก็เพิ่มชูรสกับน้ำปลาแค่นั้นครับ แต่ลงไปปิดฝาหม้อไว้ให้ความสมมันออกมาก่อนบางทีนี้เข้าไปตำแจ่วพอดีปรุง ขาหมู ต้มส้มใบมะขามอ่อนครับ เปลี่ยนทางลงไปก็นะ <laughs> ขนยังเหมือนเดิมอยู่วะ แต่เปื่อยอยู่เออข้างล่างนี่โคตรเปื่อยเลยนะครับ อีกน้อยพอดีแหละน้ำส้มออกมา
ทุกบ้านกับวัดไปก่อนนะคน
ไม่เหลือ โอเคครับนั่นอู้ ซ่อนสีก็ได้แม่ อีกน้อย เพราะว่ามันมีเอ็นข้างในมันสิสุกยาก มาครับผมน้องยะเซฟยะเขาติดตามแก้วแล้วครับมื้อนี้เราเบิ่ง แก้วกับต้มส้มนี่
โชว์ฝีมือตัว
เฮ็ดจังไดเราเบิ่งสูตรน้องเขาเลย
โชว์ฝีมือ
ใส่กระเทียมอยู่บ่นี่
ใส่อยู่
โอเคเตรียมพริกก่อนครับผมเดี๋ยวเบิ่งตอนปรุงตำพริกกระเทียมก่อน
เอากอก
โอ้โหเครื่องโคกครับผม
เฮ้ยแมนอยู่บ่
นี่ครับผม
เก้าตัวนี่
น้ำจิ้มเดี๋ยวสดเอาเลย
อ้างเก้าหลังนี่กิน
กับเอ็นหมูอยู่ตีนแบบ ตีนยุ่มไปเปื่อย
ข้างคลิป
ตอนนี้ใส่เกลือแล้วมั้ย
อหย่าง
มีเกลือ
ใส่บ่ไร
แจกดีๆดู
เกลือมีพริกกระเทียมครับผมพริกเยอะที่สุด
เบิดระบบอยู่ดีก็รูปด่างลอยๆเนี่ย
เสียบยะครับผม น้ำตาล
น้ำตา
ตอนนี้ตำพริกกระเทียมเกลือแล้วใส่ผงชูรสลงไปแล้วครับผม
สั่นจนวะ
เน่าเน่าโอเคเดี๋ยวเราเบิ่งการตวงของน้องเขาเองนะครับผม สิแซ่บบ่แซ่บ จัดไปตามสูตรเลย เมือดย้อนแสงเอา
ไอ้ก็ขายง่ายจังวะ
มาครับผมในเวลาแล้วที่นี่โอ
เบียร์เบียร์
จับเอา
้
เงี้ยดีๆ
เบียร์
โอ้ย
กันนะ
ย
ห่อนห่อน
นี่ครับเวลาบเด็ดครับผม
โอ้สีกออกเลยว่ะมึงดึงเว้ย
คุ้มตีนหมูผมลงมาคัดกับ
ไงมันซัวให้มันสลัดก้อนนั่นหมูเนี่ยก้อนนั่น
บอกมันเอาส่วนมันมาเอาส่วนมาเกีย
เดี๋ยวสดน้ำโกโก้กันแล้วก็จิ้มกับน้ำแจ่วที่ตำกันแบบนี้ครับผม
มีดมีดวงเดียวมีดมีดบาง
อีกดวงนึงใช้ไหว
มีผู้สาวด้วยนะครับวันนี้เนี่ย ไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ยผมยาวแล้วเด็กนักเรียนนี่คือผมยาวแล้วนี่
นักเรียนไฮสคูล
ไม่ได้นะนี่นะ อืม
นี่ล่ะนักเรียนเมืองนอก
เรียนไม่หรอก อุ้ยหันเลยนี่นะ
กาจินี่ว่ากาจิก็
นี่แหละ ป๊าดลุยลุยออกจากกระดูกเลย
อืมพอซื้อมาเฮ็ดอยู่ตัวนี่
ในการอยู่ได้กันต้มไปเปื่อย
มาต้มแล้วต้มแล้วก็ไปนึ่งไหม นึ่งจะสอดแกงโอ้ขนเยอะ
ยังคักนั่น
แสดงว่ามันใหญ่แล้วนี่
นี่ละ
ขนหลายละ
มัน
ปกติก็มีดโกนแล้วกันแล้ว
นี่ละ
ถ้ากับสลัดกินนี่ถือว่าผู้กินกัน
เอาน้ำซุปมาพร้อม
ซูมบ่ยะสวยไหมยะ
อุ้ย ถ้วยมาใส่น้ำซุปสด หั่นเลย อุ้ยละลายครับผม
โอ้เปื่อยไอ้
เตยบ้างเตย
เดี๋ยวมาชิมมาเร็ว มานั่งนี่เลย
โอ้มาตายตัว
นี่เอ็นเอ็นเลยนะห่อนเนี่ยนั่นน่ะ
ก่อนเลย
โอ้ยเขียวทั้งหนาไปเบิดแล้ว เอ๊ะ
เอา
เอาขึ้นมาหั่นได้บ้าง
ข้าวหอนนะยำเลย
ไอ้จับให้มา โอ้หวานอีหลี เออนั่นละ
ยานแต่มันตกนี่โอ้ยานยังเลย
อืมแซ่บอีหลีครับผมออกเปรี้ยวแล้วก็บ่เข้าเลย
แปลว่าตัวนุ่มๆอยู่
อืม
ก็เลยเจอ
เล่นเลยก็เจ็บ
เด็ด อืม
ก็เลยเจนนะเนาะ
ไอ้ เปล่าดิ
น้ำซุปมาน้ำมาสดน้ำซุปน้ำ
เดี๋ยวเอ็นมัน
งานนี่ล่ะ
นี่นี่ เอ็นแก้ว
ได้การได้
ยังมาแกงเส้นผักขี้เหล็กได้ขาหมูก็ได้ต้องเป็นขาจอกครับผม
เอ็นแก้วมัน
เอาจิ้มเลย น้ำจิ้มฝีมือยะเด้
อืม เนึบเนึบด้วย
มาสดเอาซอนมาน้ำเอาติ๊บเขามาน้ำยามา เดี๋ยวมา มาลงมา เออรอออกก่อนเดี๋ยวเอาลงหันก็ได้
อืมหอนได้
โอ้ย เตยรู้สึกว่าจะติดใจนะเลิกเล่นโทรศัพท์เลยนะ เออสัน แซ่บอีหลีครับผมบอกเลยต้มไม่เปื่อยนี่
แซ่บ
แซ่บกว่าหัวมันอีก
นี่กระดูก
โอ้
พอเอาดูไข่บอกงาน
บัว จะโอเดี๋ยวบ่มีอันนั้นบ่
โอ้ย
ทานบ่
ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วแล้วก็ซดน้ำซุปตาม
เอาขึ้นมาส่วน
จานนึงอันนะ
ยาวจานไม่กันเลยอ่ะ
อืม อื้นอื้น
นี่ไหม
อืมหอนครับ
เอาไปน้องเออ ขอครัวก่อนครับผมเดี๋ยวสิหั่นเดี๋ยวสิบ่ได้หยุดเด้อประเทศนี้เป็นจั่งใด
ในการมาก
เอ้ย เปื่อย
บ่ต้องยำเลย
ไม่ต้องยำนะ
ละลายในปาก
เอือนลงเลย
บ่
มาครับประเทศนี้
เลือดเลยบ่
ซดน้ำซุปเบิ่งก่อน
เนี่ยไหม
ต้มส้มมันต้องเป็นน้ำส้มๆ เอ้ย มันสิมีกลิ่นสาบหมูจักหน่อยแต่มันแซ่บมากเลย โอ้น้ำจิ้มแซ่บพร้อม
ยะอันยะ
โอ้โหแซ่บมากน้ำจิ้มเผ็ดมาก
แค่โซนิจังนั่น
อืม เดี๋ยวเลยหั่นก่อนหั่นก่อนพร้อมกันก็ได้ เนี่ย มาเด้อครับผมต้มส้มตีนหมูอุ้มตีนหมูก็ได้ครับผม ถ้าเนื้อมันบ่แซ่บมันบ่มีเอ็นแก้วจั่งซี้ซุนี้มันสุดยอด อืม พุ่นดิกหางลอยเหมือนยามใดสิลงโต๊ะเนาะ
แม่นแล้วมันสิขึ้นมากินน้ำโต๊ะพี่แล้ว
มาเข้ามาเข้ามา แบบเชฟยะครับน้องจอมครับผม เรียบร้อยแล้วทางพุ่น
ใจแค่เล่น
พ่อแม่บ่ได้กินเด้อ
อันนี้ผู้ใดนี่ ยะ
เซ็นไว้
มันชื่อว่าจั่งใดบ่นี่
เดี๋ยว
ผมลืมซื้อมัน
เฮีย
บ่ เฮียซั่น
เฮียเรา
อย่าลาว
ตำปลา
หือ
ชื่อว่าอีตำปลา
อีตำปลาเอ้าซื้ออีตำปลาก็มีบัดทีนี้
นั่งเอกกินกัน
ไปแบ่ง น่ะสดน้ำเพิ่งเด็ดมามาเอาเลยบ่รอแล้วจัดเลยจัดเลย
งามในกันเลย
ในการในการฮ้อน
โอ้อยากได้ดูอ่อนคือมีแต่หนังให้อยู่นี่แหม
ไม่
จั่งซี้ล่ะมันแซ่บครับผม เอาเลยเอาเลย ทีนี้ขนนิดหน่อยบ่เป็นหยังครับผม
นิดอยู่
น้ำไหม
นิดอยู่ ร้านอื่นนี่ขนหลายมากตัว เออ
คู่เมียเขาเมียเขาติ
อืม
แซ่บ
อืม ชอบมาก
ลง
สุดยอดครับผมเมนูนี่
เลย
โอ้ยอยากน้ำอยากตอนมันยังกินไง อืมอยากอยากไหม
เผ็ดมากอยู่
อืม ปรุงเพื่อก่อนนิดนึง อืมรู้ถ่ายให้ปรุง
ข่อยไอ้
อืม
บ่บอกมันยังใส่พริกหลายเก่าแล้ว
เลยบอกไว้ดิ
ไม่อะไร
เอาใส่ซะก่อน
มันก็เผ็ดมา
มันมาสิเบิร์ดเนาะซิมกันนะเดียว
อืม แซ่บมาก
โอ้มาหลังพระราหู
กูเดียว
อืมแซ่บมากครับผมสุดยอดอืมเอ็น โอ้กึดกึด
โอ้เบื้องหน้าไก่กันน่ะ
ไม่ไอ้ ไปไม่
มามาถ่ายคลิปอยู่ก่อน กินข้าวก่อน กินเล็บมันได้บ่นี่เล็บมันกินได้อุ๊ย เรียบร้อย
นั่งเนี่ย
ล้างมีดล้างมีด
มีดมีด
บักพริกอันนี้อัน
เผ็ดอีหลีเด้
ผัดกินแก้วมันสิเผ็ดแต่ละผัดย้ำอยากลองกินกับมัน
เออ
กิน
ล่างเลยล่างเลย
ลูกโดดลูกเดียดคือบ่เผ็ดบ่หยัง
อืม อ่อนๆเห็นอันนี้มันเผ็ดคัก
นั่นไง
ก็แซ่บอยู่รสชาติฝีมือฝีมือเดี๋ยวเฮ็ดโอ้
แดง
ปรุงซอยกันกับยะเมื่อกี้นี่รสชาติทุกไทยก็น้องเขาเฮ็ดครับผม เด็ดลูกอ่อนตีนจุ่มพร้อม
มามา
หืม
ไว้เว้า
เอามาเอามา
เอ
เอาเลยครับโอ้นี่เอ็นแก้วไหม แต่ก็นะฮะอยากอันนั้นก็นะ อยากลองเอ็นแบบกึดๆไหม
มันเอาไปเบิดลาย
เหลืออยู่
นี่เด่นดิไอ้
ขอเอ็นครับผมนี่
ตรงมาเอาจอม
อืม ไอ้หัว
เอาไปเบิดเลยบ่
กินเขากินเขา จมสมหมู
ต้องหักบ่
อืมแจ่บมากเลย
ต้องหักไว้นั่น
อืม
สุดๆครับผม
เป็นแขน แขนเลย ไปเลยส่งมาจอมก็ได้
อันไหนไอ้
บัญชีบัญชี
เลขบัญชี
สดน้ำตาม
อืม
ในไลน์ได้
เอา โคตรแซ่บครับผมสุดยอดแซ่บมาก
หอมไหมขามได้
อืม บอกเข้าเลยอ่ะกึดๆเลยผม วี ไอ พี ผม วี ไอ พี ข้างหลัง แซ่บถ้าเป็นเอ็นเด้อของแซ่บที่สุดนี่เป็นเอ็นแบบกึดๆจริงๆ
นี่ละรอน้องมัน
อืม เอ็นแก้วเขาเอิ้น
ส่งให้ทางไหนไอ้
เด็ด แซ่บมากครับผม ลงถ่ายค่ำครับผม นี่เป็นเตยจะไปกินน้ำ
รูดเลื่อนไอ้
นี่แบบนี้เลย ทั้งดูทั้งเด็บอ่อน
บ่มีน้ำ
เว้ยทีนี้ครับผม จิ้มแห้งบ่ได้แก้วสูตรยะนี่สมเดียนี่ โหด
ซีดเลยยังมันใครก็ได้
ไปครับผมสุดยอด เดี๋ยวยาบ่ถึงเสียบยะ อืม
เป็นไม่เยอะเป็นไม่เยอะ
อืม ร้ายปาก
ฮูฮาฮูฮาไปอย่างเดียว
สุดยอดครับผมบรรยากาศแซ่บอาหารอร่อย น้ำจิ้มกระเด็ด
เหนียวมือ
<laughs> ฉันจะเป็นอย่างนี้หน่วยหน่อยอยู่มือ เป็นมันหมูครับผม เอาโซ่กันนะครับยังไงกันนะคนเด็ด เอาไป พี่ไทยด้วย น้องยาครับผม ดูแลในการ
ไฟคุมไฟ
แมนดูแนว ซอยกันเบิดแล้วครับผม เปลี่ยนกันจำเวลาคนมาอยู่ จำแก้วตาม
เอาดูมันออกมานั่นหมดแก
<laughs> ไปเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสุดยอดผมบรรยากาศสายไปดีครับเทียงหน้าทุ่งหน้า
แซ่บแซ่บ
น้องๆทุกคนพร้อมซอยกันเฮ็ด
กำลังเป็น กำลังเป็นที่ฮอตฮิตเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ